สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกครับ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเลขเด่นโค้งสุดท้าย เลขนำโชคเด่นตามดวงนะครับ ในงวดวันพุธที่ 1 กรกฎาคม 2563 ผมก็ได้หาข้อมูลเลขเด่นตามดวงมาลงให้ท่านสมาชิก จะได้มีแนวทางในการตัดสินใจสำหรับท่านที่ชอบแนวทางการเสี่ยงโชคนะครับ ท่านที่ไม่ชอบแนวทางเสี่ยงโชค ก็ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ การวิเคราะห์ตัวเลขเด่นตามดวง ผมก็ได้วิเคราะห์ตามตัวเลขสำหรับดวงชะตาชีวิตผู้ที่มีโชคนะครับ เป็นองค์ประกอบนะครับ ลัคนาเกิดท่านใดที่มีราศีตกในราศีที่จะมีโชค ผมก็ว่าไปตามราศีนั้น ก็ดึงราศีของท่านที่เกิดในลัคนานั้นมาวิเคราะห์เกี่ยวกับตัวเลขมงคลนะครับ ตัวเลขมงคลเป็นเลขเด่นตามดวงเลขนำโชคนะครับ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 เลขเด่นตามดวงออกตรงกับวันพุธนะครับ วันพุธเลขกำลังวันของเขาก็คือเลข 4 ครับ เลข 4 นะครับ เลข 4 เป็นเลขกำลังวัน แต่มาดูในเวลาที่ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนนะครับ ลัคนาจรนะครับ ลัคนาจร การออกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 การออกตรงกับวันพุธ เลขกำลังวันพุธก็คือเลข 4 ครับ เลข 4 เป็นเลขกำลังวันพุธ ในเวลาที่ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลในรางวัลเลขท้าย 2 ตัวล่างและเลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 จะออกอยู่ในช่วงประมาณ 15 นาฬิกา 45 นาทีถึง 50 นาทีโดยประมาณนะครับ อยู่ในระหว่างประมาณนั้นนะครับ เวลา 15 นาฬิกา 45 นาทีถึง 50 นาทีนะครับ ถ้าจับลัคนาเวลาเกิดเวลาที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกได้ในเวลาประมาณ 15 นาฬิกา 45 นาทีถึง 50 นาทีลัคนาจรก็จะสถิตอยู่ในราศีตุลนะครับ ราศีตุล ราศีตุลนี้ดาวเจ้าเรือนราศีตุลก็คือเลข คือดาวศุกร์ครับเลข6ครับดาวศุกร์เลข6ถ้านับตามราศีจากราศีมานะครับตั้งแต่ราศีพฤษภมาถึงราศีตุล ก็จะเป็นราศีที่6ครับ1 2 3 4 5 6เป็นราศีที่6นะครับแล้วก็ ในเวลาที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกก็ ราศีตุลดาวเจ้า เรือนดาวเกษตรก็คือดาวศุกร์เลข6ครับฉะนั้น เลข6ถือว่าเป็นเลขเด่นที่สุดนะครับในงวดวันที่1กรกฎาคม 2563 วิเคราะห์ตามตัวเลขเด่นนะครับ แล้วก็มาดูเลข6ในวันที่1กรกฎาคมราศีตุลเลข6ไม่มีนะครับเลข6ไม่มีเลข6อยู่ในตำแหน่งนี้ครับแต่มีดาวจันทร์ครับอยู่ในตำแหน่งนี้ครับดาวจันทร์คือเลข2นะครับดาวจันทร์คือเลข2ในตำแหน่งของเลข6นี่ครับดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์จะเคลื่อนย้ายไปในวัน ที่1นะครับในเวลา 20 นาฬิกาฉะนั้นดาวจันทร์ก็ยังอยู่ในตำแหน่ง ราศีตุลอยู่นะครับราศีตุลอยู่นะครับ ส่วนดาวศุกร์คือเลข6เป็นดาวเกษตรอยู่ในราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภ ซึ่งมีดาวพุธเกาะกลุ่มกันอยู่ครับดาวพุธเกาะกลุ่มกันอยู่ฉะนั้น คนที่เกิดราศีพฤษภในงวดวันที่1กรกฎาคม 2563 จะเป็นคนที่มีโชคนะครับเป็นท่านที่จะมีโชคมีลาภถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับในงวดวันที่1ถ้าเป็นเลขนำโชคนำลาภของท่านก็คือควรยึดเลข6ไว้เป็นหลักครับ เลข6ก็คือเป็นเลขเด่นที่สุดนะครับ เลขที่ประกอบคู่กัน คือเลข4นะครับดาวพุธยังอยู่ในราศีพฤษภนะครับดาวพุธคือเลข4ครับอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ วันที่4กรกฎาคมจะย้ายเข้าเป็นดาวเกษตร รัศมีก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ จะเป็น4664อีกหรือไม่นะครับก็เป็นที่ น่าสนใจนะครับ4664เหมือนที่ออก672งวด2งวดต่อกันก็เป็นอีก นะครับจะเป็น46หรือ64อีกหรือไม่ก็ท่านสมาชิกก็ไป พิจารณาญาณดูกันนะครับระหว่างเลข6กับเลข4แต่ผม เน้นน้ำหนัก ไปที่เลข6มากกว่าครับเลข6ถือว่าเด่นสุด จะเด่นบนหรือจะเด่นในตำแหน่งเลขท้าย3ตัวบนหรือจะเด่นในเลขท้าย2ตัวล่างก็ผมจะวิเคราะห์ให้ท่านสมาชิกได้ดูอีกนะครับ นี่คือสำหรับที่ได้เกิดราศีพฤษภนะครับเป็นดวงที่มีโชคมีลาภการเงินการทองสภาพคล่องดีครับในช่วงเดือนกรกฎาคมท่านที่เกิดในราศี พฤษภนะครับมาดูเรือนลาภะครับ ตนุกดุมภะสัจจพันธุปุตตะอริปัตตนิบรณะสุภกรรมะลาภะลาภะนี่คือ ราศีลาภะคือดาวเรือนลาภะก็คือตกราศีมีนครับตำแหน่งของเรือนลาภะโชคลาภ ลาภลอยเกิดขึ้น ซึ่งมีดาวสองดวงก่อกลมอยู่ในเรือนลาภะคือดาวเกตและดาวอังคาร ดาวเกตและดาวอังคารนะครับฉะนั้น ระหว่างดาวเกตและดาวอังคาร ดาวดวงไหนที่มีรัศมีมากกว่ากันครับ ดาวอังคารเพิ่งย้ายจากราศีกุมมาอยู่ในราศีมีน ยังไม่ได้กี่วันครับประมาณ15วันครับ รัศมีถือว่ายังไม่แรงครับถือว่ายังไม่แรง แล้วก็ดาวอังคารเป็นดาวกาลิลกินีสำหรับดาวพุธด้วยนะครับ ดาวอังคารครับเป็นดาวกาลกินีสำหรับดาวพุธนะครับ ส่วนดาวเกตนี้จะย้ายครับดาวเกตเคลื่อนย้ายจากราศีเมษมาในราศีนี้นะครับราศีมีน รัศมีถือว่าดาวเกตส่งผลแรงนะครับส่งผลแรงอยู่ครับ ดาวเกตคือเลข9ครับ เลข9นี่คือว่ามีน้ำหนักมากกว่านะครับถ้าวิเคราะห์ในเรือนของลาภะนะครับส่วนดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวพฤหัสอยู่ในเรือนของปัตตนิมรณสุภะตกเรือนสุภะ ในราศีของดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์พฤหัสนะครับ ดาวเสาร์คือพฤหัสตัวนี้จะรัศมีแรงโดดเด่นมากก็ในงวดวันที่16นะครับ วันที่16กรกฎาคม2563ดาวพฤหัสแรงมากครับโดดเด่นมากในงวดนั้นนะครับแล้วก็จะ วิเคราะห์ให้ท่านสมาชิกดูอีกในงวดวันที่16นะครับหลังจากที่งวดวันที่1กรกฎาคมผ่านพ้นไปนะครับผมวิเคราะห์ สำหรับท่านสมาชิกที่เกิดในราศีพฤษภ ถือว่าจะมีโชคลาภ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับโชคลาภลอยถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับสำหรับท่านที่ ชอบในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านที่ไม่ชอบในทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็อาจจะมีโชคลาภ ได้สิ่งข้าวของอย่างอื่นมาแทนที่ได้ความเสน่หา โดย การประกอบอาชีพหน้าที่การงาน โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาผลกำไรดีตอบแทนดีนะครับหรือว่า จากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ด้วยความเสน่หานะครับนี่คือสำหรับท่านที่เกิดราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภานะครับราศีพฤษภราศีพฤษภา ฉะนั้นเลขที่เป็นมงคลสำหรับราศีพฤษภก็คือเลข6ยึดเลข6นะครับ ยึดเลข6ไว้นะครับดาวศุกร์โคจรรุนแรงมากครับส่วนลาภะคือโชคลาภเลขบุพกรรมกรรมเก่า บุพกรรมกรรมเก่าถ้าท่านเคยถูกมีโชคมีลาภเกี่ยวกับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล เคยถูกตัวไหนท่านก็ควรที่จะซื้อตัวนั้นนะครับนะควรที่จะซื้อตัวเดิมที่ท่านเคยถูกนะครับหรือ ท่านอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เคยรู้จักกันหรือว่าคนเฒ่าคนแก่คนสูงอายุซื้อสลากกินแบ่งหรือว่าให้โชคให้ลาภนะครับนะควรให้ผู้หลักผู้ใหญ่จับให้นะครับคนที่สูงอายุครับจับให้จะมีโชคมีลาภหรือซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับท่าน ผู้มีอายุผู้สูงอายุนะครับที่เป็นคนขายจะมีโชคมีลาภลอยบังเกิดขึ้นมากนะครับนี่คือ เรื่องของบุญญกรรมสำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภครับ หรือไม่อย่างนั้นก็โอกาสที่จะถูก สลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลใหญ่ก็เป็นไปได้ครับคือ โชคลาภกรรมเก่ากรรมเก่าคือผลในอดีตชาติส่งผลให้ท่านมีโชคมีลาภลอยเกิดขึ้นมาเกี่ยวกับตัวเลขมงคลนะครับตัวเลขมงคล ควรยึดเลข6ไว้ครับส่วนเลขตัวอื่นคือองค์ประกอบนะครับ มาดูด้านขุมทรัพย์ครับ สำหรับราศีพฤษภ เรือนขุมทรัพย์ตานุกดุมภะกดุมภะการเงินการทอง การเงินการทองโชคลาภลอยเกิดขึ้นมาดาวเรือนกดุมภะคือดาวอาทิตย์ ที่สถิตอยู่ในเรือนกดุมภะคือดาวอาทิตย์และดาวราหูครับดาวอาทิตย์และดาวราหูฉะนั้นดาวอาทิตย์ก็รุนแรงส่งผลดีเด่นนะครับดาวราหูก็ส่งผลพลังมากครับ ก็คือท่านที่เกิดในราศีเมถุนก็ดีครับดาวราหูและดาวอาทิตย์เกาะกลุ่มอยู่ก็ อาจจะมีโชคมีลาภนะครับปัจจนิมรณะสุภกรรมะ ลาภะลาภะลาภะ ท่านจะมีโชคมีลาภลาภลอยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุนครับแต่ว่า ไม่มากนักนะครับเพราะว่าช่วงคนที่เกิดในราศีเมถุนนี้ค่อนข้างในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะความเชื่อถือบางสิ่งบางอย่างท่านอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายนะครับในช่วงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ให้เชื่อผมนะครับแต่ผมวิเคราะห์ตัวเลขความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็นที่ผม ได้คิดคำนวณตามสถิติตามดวงดาวที่โคจรไปในแต่ละราศี ราศีไหนจะมีโชคลาภลอยผมก็จะบอก วิเคราะห์ให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เลขตัวหนึ่งครับก็คือคู่หนึ่งก็คือ1881ครับ18และ81ก็เปอร์เซ็นต์จะเป็น ตัวเลขที่โดดเด่นเช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันสำหรับเลข1881นะครับ ในวันที่16กรกฎาคมดาวอาทิตย์คือเลข1ครับย้ายมาอยู่ในราศี ย้ายมาอยู่ในราศีกรกฎครับและวันที่17กรกฎาคม ดาวพฤหัสย้ายเช่นเดียวครับย้ายจากราศี มังกรเข้าเป็นเกษตรฉะนั้นในวันที่16ท่านสมาชิกทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้ ควรหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ1551ครับ1551ในงวดประจำวันที่16นะครับ ในงวดประจำวันที่16กรกฎาคม2563 1551มีรัศมีแรงมากครับจากนั้นเลขตัวนี้ครับ ในงวดวันที่1กรกฎาคมยึดเลข6ไว้นะครับยึดเลข6ไว้เป็นหลักนะครับเลข6โดดเด่นที่สุดนะครับ มาดูตัวเลขนะครับที่ผม นำองค์ประกอบโดยรวมของดวงชะตานะครับของตัวเลขที่ความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นที่ผม ให้เลขเด่นไว้ครับก็คือเลข6ครับตัวเลขตัวเดียวครับเลข6ตัวเดียวนะครับแนวทางครับ ส่วนเลขด้าน ท้าย3ตัวรางวัลที่1ครับเลขท้าย3ตัวเลขท้าย2ตัวรางวัลที่1ก็มีเลขชุดอยู่นะครับชุด3ตัวมี189ครับ489และ481ครับ189นี้มาจากตัวเลขคู่นี้นะครับคู่นี้ครับคือ1กับ8อยู่ในราศีกระดุมพระของท่านที่เกิดในราศี พฤษภครับส่วนเลข9มาจากเรือนลาภะครับมาจากเรือนลาภะ ลาภะโชคลาภ ลาภกรรมเก่าบุญยกรรมเก่าก็ส่งผลนะครับผมถึงให้189ครับ189ในตัวนี้ดึงมาครับ189ครับส่วน489 489ก็ ด้วย ตัวเลข ดาวพุธ จะมีพลังมากในวันที่4ครับจะย้ายเข้ามาในตำแหน่งของเขาก็เปอร์เซ็นต์ก็เป็นไปได้ครับ489ครับตัวหนึ่งครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งครับ481ถ้าดาวพุธย้ายเข้ามาในราศีเมถุน ก็จะมีดาว3ดวงที่เกาะกลุ่มกันอยู่ครับก็คือ เลข4โคจรย้ายเข้ามาเลขที่อยู่เลขตัวเลขดาวดวงดาวที่อยู่แล้วคือเลขดาวอาทิตย์และดาวราหูคือเลข1เลข8อยู่แล้วนะครับจะเป็น8118ก็ได้ครับ481ครับนี่คือชุดหนึ่งครับนี่คือชุดหนึ่งแต่ทนท่านทวดถ้าเลขตัวเด่นนะครับ ชุด2ตัว ก็มี89และ81ครับ89และ81ถ้าเปอร์เซ็นต์ที่จะโดดเด่นมากที่สุดนะครับ ผมเน้นน้ำหนักไปที่ เลข189ครับชุด3ตัวครับ189และเลขท้าย2ตัวบนก็คือ89ครับ เลขท้าย2ตัวของรางวัลที่1 189และ89นะครับความน่าจะเป็นครับนี่ผมให้ทัศนะวิเคราะห์ตัวเลขนะครับความน่าจะเป็นครับนะส่วนเลข6ตัวนี้ครับเลข6ตัวนี้ น่าจะอยู่ ที่เดิมครับน่าจะอยู่ที่เดิม ในเลขท้าย2ตัวล่างครับเปอร์เซ็นต์น่าจะอยู่ที่เดิมเลขท้าย2ตัวล่าง แต่จะเป็น4664หรือไม่ จะเป็นตัวเดิมหรือไม่ไม่น่าจะเป็นเลยครับไม่น่าจะเป็น แต่ผมยังส่องให้ตัวเลขในด้าน เลขท้าย2ตัวล่างครับเลขท้าย2ตัวล่าง ยึดเลข6นะครับยึดเลข6ที่ผมสรุปตัวเลข ความน่าจะเป็นครับน่าจะเป็น86เลขท้าย2ตัวล่างและก็เลข66ครับ86และ66นะครับความน่าจะเป็นนะครับในเลขท้าย2ตัวล่างระหว่าง86กับ66ยึด86มากกว่า66นะครับ ยึดเลข86มากกว่า66นะครับความน่าจะเป็นนะครับนี่คือข้อมูลนะครับ คือข้อมูลที่วิเคราะห์ให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมมาตามดวงจะได้ มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นะครับ ส่วนท่านที่เกิดในราศีที่จะมีโชคเป็นอันดับหนึ่งก็คือราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภมาอันดับหนึ่งแล้วครับ ราศีรองลงมาราศีรองลงมาก็คือราศีตุลครับ ราศีตุลดาวจันทร์โคจรสถิตอยู่ในราศีนะครับราศีตุลราศีหนึ่งครับ ราศีต่อมาก็ราศีเมถุนครับเมถุนนี่ก็ถือว่าถูกเหมือนกันครับโอกาสที่จะถูกยากก็ เพราะว่าถูกเล็กๆน้อยๆครับมีไม่มากครับราศีนะครับส่วนอีกราศีต่อมาก็คือราศีกันครับราศีกันซึ่งเป็น ราศีของดาวพุธ ดาวพุธ อยู่ในตำแหน่งของปัตตนิบรณสุภะในของเรือนของสุภะแล้วก็ดาวขุมทรัพย์ตนุกรุมพะกรุมพะคือดาวศุกร์เป็นกระดุมพระของท่านอยู่นะครับเป็นกระดุมพระท่านจะมีโชคมีลาภลอยบังเกิดขึ้นนะครับโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นสำหรับท่านที่เกิดในราศีกันนะครับส่วนราศีต่อไปคือราศีพิจิกครับราศีพิจิกซึ่งมีดาวศุกร์และดาวพุธเล็งอยู่นะครับรัศมีก็ส่งผล ให้ท่านมีโชคลาภลาภลอยจากการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับปัตตนิบรณสุภกรรมลาภะพอดาวพุธ ดาวพุธคือดาวลาภะเล็งลัคนาเกิดท่านอยู่นะครับเล็งลัคนาเกิดท่านอยู่จะมีโชคมีลาภลอยนะครับ ราศีต่อไปครับคือราศีมีนครับราศีมีนราศีมีนมีดาวเกตและดาวอังคารครับ ดาวเกตคือเลข9ครับเลข9และดาวอังคารเกาะกลุ่มอยู่ครับก็ปัตตนิบรณสุภกรรมะลาภะนะครับเรือนลาภะดาวพฤหัสเป็นลาภะผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภจะส่งผลสนับสนุนให้ตัวท่านที่เกิดในราศี ที่ผมวิเคราะห์นะครับจะมีโชคมีลาภลอยถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ลาภลอยมากที่สุดก็คือท่านที่เกิดในราศีพฤษภครับ พฤษภนี่จะมีโชคใหญ่นะครับ ส่วนราศีรองลงมาคือราศีกันครับราศีกันราศีตุล ราศี พิจิก แล้วก็ราศี มีนราศีเมถุนนะครับ1 2 3 4 5 6 ราศีนี้จะมีโชคมีลาภนะครับ นี่คือเป็นข้อมูลที่ผมวิเคราะห์ให้ท่านสมาชิก ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชม มาตามดวงช่วงสรุป ตัวเลขเด่นโค้งสุดท้ายเลขนำโชคเด่นตามดวง ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 ผมก็วิเคราะห์ให้เป็นแนวทางสำหรับท่านสมาชิกนะครับ สำหรับท่านที่ชอบ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล มองหาแนวทางตัวเลขที่จะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็คือวิเคราะห์ตามดวงครับ วิเคราะห์เป็นไปตามดวงตัวเลขตามกำลังของดวงดาวที่ โคจรเคลื่อนย้ายในวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นแนวทางหนึ่งทางเลือกอีกทางหนึ่ง ที่ วิเคราะห์ให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขมงคลเลขนำโชคนำลาภให้ท่านมีแนวทางที่จะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนี่ผมก็วิเคราะห์ให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะส่งเสริมรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อาจจะเป็นเลขเด่นตามดวงนะครับเลขเด่นตามดวงที่ผมวิเคราะห์ท่านที่เกิดในราศีที่จะมีโชคมีลาภท่าน ถ้าท่านมีโชคมีลาภก็ถือว่าเป็นดวงชะตาของท่านในช่วงงวด นั้นๆนะครับในงวดนั้นๆงวดล่าสุดที่ผ่านมาท่านที่เกิดราศีกันก็มีความสุขมีความสมหวังระดับหนึ่งเลยนะครับ มีความสุขความสมหวังระดับหนึ่งท่านที่ไม่มีโชคมีลาภก็ มันก็อยู่ที่ตัวของแต่ละท่านนะครับบางท่านอาจจะไม่ชอบในทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลบางท่านอาจจะชอบบางท่านที่ไม่ชอบก็ไม่ถูกครับบางท่านที่ชอบก็ถูกครับนี่คือข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลแนวทางหนึ่งแนวทางเลือกอีกแนวทางหนึ่งสำหรับท่านสมาชิกที่กำลัง มองหาเลขเด่นนำโชคนะครับ ขอบคุณสมาชิก มาตามดวงทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขเด่นนำโชคตามดวงที่ผมวิเคราะห์ให้ท่านสมาชิกได้ดู เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันพุธที่ 1 กรกฎาคม 2563 ก็วิเคราะห์ให้เป็นแนวทางทัศนะโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ข้อมูลนี้เป็นแนวทางวิเคราะห์ตามดวงดาวที่ความน่าจะเป็นนะครับเป็นสถิติที่ผมได้ วิเคราะห์ตามสถิติที่เคย เข้าเคยออกเคยไปตามลักษณะดวงดาวที่เคลื่อนย้ายนะครับนี่เป็นข้อมูลนะครับขอให้สมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนมีความสุขมีความสมหวัง ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 เฮงๆกันทุกคนทุกท่านนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้วิเคราะห์ดวงดาวชะตาชีวิตให้ท่านสมาชิกจะได้มี กำลังใจในการวิเคราะห์ให้ท่านได้ดูใน คลิปต่อๆไปนะครับในงวดต่อๆไปและในดวงชะตาชีวิตในช่วงเดือนต่อไปนะครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับโชคดีทุกท่านนะครับเงินทองไหลมาเทมาเฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ